เอนโซต้องถีบเท้าแรงๆ ขาขึ้นมาใช่ไหม อึ๊บ อึ๊บ
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว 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 หนึ่ง
ได้ ไปเลย บ๊ายบาย
เอ้ย
เก่งอะ ไม่กลัวแล้ว
เป็นยังไงอะ เล่าให้ป๊าป๊าฟังดิ
งั้นหนูจะให้
ต้องทำยังไงบ้าง อธิบายมาสิ
ก็คือใส่แว่นตาแล้วก็นั่ง ปีนแล้วก็ไปนั่ง แล้วก็
เป็นไงบ้าง
ดี
มันลื่นไหม
แบบไปเย็นกันเย็น เดี๋ยวนะ ตอนนั้นอันนี้คือหนู อันนี้คือไดโนเสาร์ แล้วหนูก็ปีนลงไปแล้วหนูก็นั่ง แล้วมันก็
อ๋อ โอเค เข้าใจละ ว่ายมาดิ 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 โอ้ มีปีกด้วย โอ้โห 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 เอ้า ทำไมมีสองอันน่ะ อ่ะ ขว้างเองด้วย เอ้า แล้วจะเก็บยังไง เอาแล้ว อันไหนก่อนดี ไหนเก็บได้ไหม โอ้โห อีกอันน่ะ อีกอันน่ะ อยู่ไหน ไปแล้ว ไปแล้ว อยู่นู่น โอ้โห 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 เอาว่ายไปดิ เก่งมาก ชูไหม ชูขึ้นมาดิ เย้ <laughs>